You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเปียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้า นะ เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของรักที่ทำในรอบเช้านะ ก็รอบสี่โมงเช้านะ Hiano อยู่เกม Mahjong Ways สองนะก็ มาขอวอร์มเครื่องกันแล้วกันนะ ไม่รู้จะไปเกมไหนดีนะ ก็ช่วงนี้ก็ตันๆนะครับผมก็ ท่านผู้ชมทางบ้านก็อยากให้เฮียเล่นเกมไหนก็ขอมานะ ก็เฮียตันๆอยู่ช่วงนี้ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวไปลองดูก่อนแล้วกันนะครับ วอร์มเครื่องก่อนแล้วกันนะสำหรับ Mahjong Ways สองนะ ก็ มีทุนอยู่ประมาณ สามร้อยหรือเปล่านะครับเท่าที่จำได้นะครับ มาฮะ นั่นไง มีทุนอยู่สามร้อยนะครับผมเดี๋ยวขอ
注意看到你的牌了哦。
อุ่นเครื่องแล้วปรับ bet ลงก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าทุนน้อยเราต้อง bet ต่ำๆนะครับผม
快点吧，我等的花都谢了。
ไปฮะอุ่นเครื่องสิบรอบนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับเฮียฝากกดไลค์กด
五条，
Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะ
二条，
เป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮีย
五条，
เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ add กันเข้ามาได้นะ ฟรีนะครับผมไม่มีค่าสมัครนะ
五条，
两倍
八筒，
两倍
二条，
ดูแห้งๆนะคุณดูนะ
八筒，
ช่วงนี้เช้าๆหน่อยก็จะแบบ
东园一点红，
สลึมสลือเหมือนเกมแม่งยังไม่ตื่น มันมันมันเลยแบบไม่ตื่นตัวต้องร้อยหัวร้อนก่อนนะ
二条，
โอเคครับ
八筒，
เอ้ย โอเค จบไปแล้วสิบรอบ โอ้ยมีกำไรอยู่นะ มา ขึ้นไปห้าบาทแล้วกัน เอาห้าสิบรอบ ก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็
五条，
เข้ามาดูคลิปเฮียแล้วเอออยากให้เฮียเล่นเกมไหนนะ
东园一点红，
ของทางค่าย pg นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ก็
八万。
ช่วงนี้เฮียไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะ เล่นแค่เกมในช่วงเวลานะ เกมในช่วงเวลากับเล่นกับเกมเดิมๆนะก็เมื่อวานนี้ก็ได้รีวิวเกมใหม่ไปนะ
东园一点红，
ก็ หรือว่าจะมาเล่นเกมใหม่ดีวะ
五条，
<laughs>
哈哈，全中！
ช่วงนี้ทุนน้อยๆนะ
八万。
เกมใหม่เข้าบ่อยมากนะครับเดี๋ยวนี้นะสำหรับ pg นะ แล้วก็ปิดปรับปรุงค่อนข้างบ่อยนะ
五条，东园一点红，
两倍
เมื่อวานนี้ก็มีสมาชิกในกลุ่มนะแตกอาแปะไป แตกหมื่นอาแปะไปนะ โอ้โห เห็นแล้วอิจฉามากเลยผมเนี่ย
八万。
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับเฮียอาจจะมีกิจกรรมนะ เป็นแจกรางวัลเงินสดนะครับผมยังไงก็ฝากไปติดตามเพจ Facebook ของเฮียด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมก็เฮียจะประกาศกิจกรรมในเพจ Facebook นะ สำหรับใครที่ไม่ติดตามเพจ Facebook ก็จะไม่เห็นประกาศนะครับผมก็จะไม่ได้เล่นกิจกรรมนะ อาจจะพลาดเลยก็แล้วกันนะ ว่าได้นะ พลาดนั่นเองนะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ฝากด้วยนะคุณดูนะ เอฟ ซี ของเฮียทั้งหลายนะเอ้ย เนี่ย scatter เข้ายากมากเลยมาจองอ่ะ
椰汁儿。
东园一点红。
มา สักที สักทีหนึ่ง สักที หืม ดอกนี้แหละ บุ้ม โอ้โห ติดที่ตัวคูณมันน้อยนะ เรียกว่าแตกหลังกระดานจังหวะไหน แต่มาติดตัวคูณน้อยมันก็เลยได้น้อยนะ แต่ก็ยังดีนะได้รางวัลก้อนโตมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคุณดูนะ
二条
两倍，椰汁儿，三倍，八万，
อืม
两倍。
มาเดี๋ยวนี่จะปั่นเองแล้วกันนะ เดี๋ยวสลับปิดปิดเทอร์โบก่อน บกเข้าไป กูว่า free game เข้า กูว่า free game เข้า เข้าจริงๆด้วยว่ะคนดู สี่ตัวไหม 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 ไม่สี่ ผมเล่นมาจองเวมาเคยเข้าสี่ตัวครั้งเดียวเองมั้งเท่าที่จำได้
五条，
เอ้ย แตกแถวสองแถวสามนี่สวยดีครับ โอ้โห ติดที่มันโดนตัวคูณสี่นะ
五条，
ถ้าติดตัวคูณสิบเมื่อกี้นะผวาเลยนะ โอ้โห ดอกแรกก็รางวัลก้อนโตแล้วอ่ะคนดู เมื่อกี้ถ้าติดคูณสิบนี่ผวา มันติดคูณสี่ยังได้ตั้งเท่าไหร่
八筒，
อือหือ
东园一点红。
เอาเรื่องของคนดูไม่น่าเกลือแล้วนะ ไม่น่าจะเกลือแล้วนะครับ
二条，
四倍，哈哈，前奏。六倍，两倍，
二条，
四倍，
八万。
六倍，两倍。
东园一点红。
อือหือ
四倍。
จบไปที่แปดร้อยสามสิบเก้าบาทนะ มาเสียหลังๆนะ มันค่อนข้างที่จะว่าวเยอะนิดนึงนะ แต่ก็โอเคนะครับ พอมีกำไรอยู่นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม เฮโนก็เป็นคนที่เล่นแบบไม่โลภนะ ขอเลิกเลยแล้วกันนะครับผมก็ พกทุนมาสามร้อยก็มีกำไรประมาณแปดร้อยกว่าๆนะครับ เกือบเก้าร้อยนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับสายทุนน้อยนะ
好的，让我吃一个嘛。
ก็โอเคครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับ
亲爱的是。
เฮียฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับ เวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนนะ แล้ววันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
大家小心，
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
我定牌了。
บ๊ายบาย มาได้เข้าแบบ ช่วงปั่นมือเองปั่นไม่กี่รอบ หนึ่ง สอง สามรอบเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย
没事要开来打噻。
โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับดู